ถึงวัดหลวงพ่อสมพรแล้วนะคะ ก็คือ ที่พักสงฆ์วัดถ้ำงูค่ะ ที่จริงหลวงพ่อเป็นเจ้าวาดวัดป่าเวียงสวรรค์นะคะ ที่แม่ตะวันเคยเล่าให้ฟัง แต่ทีนี้ ที่ตรงนี้ท่านก็เคยมาสร้างไว้ธุดงค์มาก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็ท่านก็ได้ไปอยู่วัดป่าเวียงสวรรค์ ต่อมา ท่านก็เลยพอสร้างพระหยกเสร็จแม่ตะวัน นำพระหยกประดิษฐานเมื่อปีพ.ศ. 2552 นะคะวันที่ 21 22 เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็พอเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ มาที่นี่ค่ะ เพื่อที่ว่า จะได้สานต่อนะคะ ที่ตรงนี้ที่ท่านเคย ธุดงค์มาอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็ทำเป็นกุฏิขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ ที่นี่ก่อสร้างไม่มากนะคะ นี่คือ ศาลาเล็กๆเรือนสำหรับเรือนไฟ หรือว่าจะพูดยังไงที่ฉันปานะของหลวงพ่อฉันน้ำปานะนะคะ แล้วก็ฉันอาหารเช้า ของหลวงพ่อฉันอาหารจะอยู่ที่นี่หมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เล็กๆเนี่ยค่ะ เนี่ยคือที่นั่งท่านนะคะ ท่านจะฉันตรงนี้ ง่ายๆนะคะ ท่านเป็นลูกศิษย์ของ หลวงพ่อประสิทธิ์ค่ะ ที่ของพ่อประสิทธิ์วัดป่าหมู่ใหม่นะคะ แล้วกุฏิก็จะมี นี่สร้างขึ้นมา พอมาใหม่ไม่ใหม่นะคะ ก็อันนี้ใหม่เนี่ย แล้วก็กุฏิหลังเนี่ยที่ท่านเคยสร้างไว้ หลังจากนั้นท่านก็ได้มาทำหลังจากนั้นก็ทำ เนี่ยค่ะพวกที่มองเห็นด้านหลัง คือได้มาสร้างขึ้นใหม่ แล้วก็มาสร้างอันนั้นด้านบนขึ้นใหม่ นะคะ แวะมาเย็นแล้วแสดงว่าหลวงพ่ออาจจะไม่อยู่วัด หรืออย่างไร นะคะเราเดินเข้ามา นี่กำลังสร้างอยู่ ส่วนใหญ่จะเป็นป่าทางนั้นค่ะ สวยงาม นะคะส่วนถ้ำนี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้ำที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง หลวงพ่อท่านจะชอบไปอยู่ตรงที่มีป่า เยอะๆต้นไม้เยอะๆค่ะเริ่มสร้าง เนี่ยค่ะ ก็มีอยู่แค่นี้ค่ะสิ่งก่อสร้าง เดี๋ยวถ้ำแล้วเราค่อยไปดูกันนะคะ นี่คือที่พักสงฆ์วัดถ้ำงู ของพ่อสมพร เดี๋ยวเราค่อยไปยกพระลงกันค่ะ